วเริ่มครึ่งหลัง มีดีสลับฝั่งกับ มา พร้อมครับ
ครับเวลาเดินครับ
โอ้ยเจ้าเอฟนี่ยิงไป แอมแอม มาได้เปิดมุมของพี่แบงค์ให้เจ้าเอฟเจ้าเอฟติด คูตี้ครับผู้รักษาประตูอังเดโอนาเอ็กครับ มาที่ เชนหนึ่งให้โอ้โห มาที่เจ้าเอฟ ให้ใครไม่รู้เจ้าเอฟมาแล้วเจ้าเอฟ ให้แบงค์โอ้โห เจ้าซันโตสครับมาแล้วที่เจ้าซันโตส แล้วให้เบิร์ดวันว่างครับ เบิร์ดวันว่างโอ้โหซัดไปลูกนี้ผู้รักษาประตูเซฟได้ด้วย ใช้เท้าครับ มาที่เซียนหนึ่ง โอ้โหนึกว่าเข้าแล้วครับเมื่อกี้แต่บอลมัน ฉลับ มาที่เซียนหนึ่งครับ ให้เบิร์ดวันว่างแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับรอดดักไปแล้วโอ้ยทำให้บีดีได้ประตู เกือบตีเสมอครับเพราะว่าตอนนี้สองหนึ่งอยู่ดีใช่ไหมครับ โอเคตอนนี้เรากดแล้วนะครับ มา เจ้าเอฟ คนเปิดมาที่จบแบงค์ ให้ ซันนี่สวีวีวีครับมาที่ สอนนตะให้เจ้าแบงค์ โดน กูตี้ ออกไป มาที่เจ้าซันโตสเคลียร์แล้ว ออกนะครับออกแล้วครับ มาที่ใครไม่รู้นะครับสอนนตะ ให้ซันนี่สวีวีวีครับ แล้วซัดโอ้ย ดูเหมือน ร้านใกล้ๆจะพังนะครับถ้าไม่มีตาข่ายเนี่ย เพราะว่า ทีมเราเนี่ยประตูอ่ะไม่เล็งนะครับเล็งคนอื่น อ่ะมาพากันต่อครับอย่าเสียเวลา หาที่เซนหนึ่งครับ หนึ่งคูตี้ว่างเซนหนึ่งว่ายังไงแล้วให้กวางเล็ดมากวางเล็ดมาทำชิ่งกับเซียนหนึ่งครับเซียนหนึ่งติดสอนตะสอนตะจิ้มออกไป ได้เปิดของมีดีมาที่คูตี้คูตี้จับบอลไม่อยู่ครับโอ้โห ถึงกับโค้งคำนับและบอกว่า โดนผมเองครับ มาที่แบงค์เล็กเอ้ย พี่แบงค์ มาที่เซียนหนึ่งครับ แล้วกวางเล็ดมาโอ้โห ใส่ก้อยครับ ออกไปแล้วครับไปกินลาบก้อยดีกว่า มาที่สอนตะ สอนตะลากลากโอ้โหติดเบิร์ดวันนุ่นว่างครับ อ๋อมาแล้วที่ซันนี่สวีวีวีครับ ที่สอนตะโอ้โหโอ้โหนี่ไม่ได้ครับเจ้าเอฟ มาที่กูตี้ มาที่เจ้าซันโตส เจ้าซันโตสลากครึ่ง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 ง้างง้างไม่ยิงไม่ยิง แล้วให้เส้นหนึ่งครับ เส้นหนึ่งให้คูตี้คูตี้ลากไปแล้วซัด ยาว ออกครับโอ้ยยังครับ เจ้าเอฟลากมาทันและจังหวะนี้เจ้าเอฟให้ใครไม่รู้ครับ มาที่อุ้ย ขออภัยที่กล้องไม่หันนะครับเพราะทั้งผู้ภาคผู้หันกล้องเป็นคนเดียวกันครับ มาที่เจ้าซันโตสให้เสียนหนึ่งเสียนหนึ่งลากไปติดซันนี่สวีวีวีครับเสียนหนึ่งแก้มือมาวางเล็ดมาได้ครับจังหวะนี้โอ้โหเล่นท่าเรนโบว์เลยครับ แล้วใครไม่รู้ไม่รู้นะครับ มาที่พี่แบงค์ โดนเซียนหนึ่งจิ้มไปครับ เปิดของพี่แบงค์ เปิดยังไงจังหวะนี้มาที่เจ้าเอฟ เจ้าเอฟเปิดไปให้ใครไม่รู้แล้วซัดลูกนี้ ฉลับจอสซันโตสได้เปิดมุมของทีม ผมก็ไม่รู้จักนะครับเพราะว่ามันคือทีมอะไร มาที่อ๋อมาที่เบิร์ดวันว่างครับจังหวะนี้จะทำประตูที่สองของมีดีได้หรือเปล่าแล้วซัดโอ้ยติดสอนตะครับ มาที่เซนหนึ่งครับตอนนี้มีกำลังใจกันมากกูตีลากไปแล้วซัดลูกนี้กวางเล็ดมาไม่เกี่ยวไม่ทันครับแม่ มาที่สอนตะสอนตะให้เจ้าเอฟเจ้าเอฟลากไปลากไปเจ้าซันโตสเหมือนกับจะปล่อย แล้ว ใครไม่รู้ ได้นะครับ มาที่เจ้าซันโตสครับ เจ้าซันโตส ครึ่งครึ่งบอลอยู่ตั้งนานครับ แต่ไม่ยอมจะเล่น ได้เจโชสเต็ป แล้ว เอ้า จังหวะนี้ผู้รักษาประตูเป็นตะคริวเหมือนอังเดโอนาน่าไม่มีผิดครับ มาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ เป็นเหตุการณ์กันอยู่ ฝั่งมีดีก็เล่นกันอยู่นะครับ ฝั่งนู้นก็ มีความตึงเครียดเพราะผู้รักษาประตูตัวจริงเนี่ย บาดเจ็บนะครับ เรียบร้อยครับโดนเอาออกมาจากสนามแล้วครับ น่าจะให้ซันนี่สวีวีวีเป็นแทนครับโอ้ อืม ออกมาแล้วครับ อาจจะให้ซันนี่สวีวีบีโอ้โหใช่เลยครับ เขาน่าจะโดนอีกหลายลูกครับซันนี่สวีวีวีเนี่ย มา เวลาเริ่มขึ้นต่อครับ มาแล้วที่เซนหนึ่ง ทุกคนตอนนี้ในทีมมีดีมีกำลังใจครับเพราะว่าซันนี่สวีวีวีเนี่ยเป็นประตูครับ ประตูคนนี้ไม่สามารถยิงได้แต่เขาสามารถขึ้นมายิงแล้วทำให้เสียประตูได้ มาที่เจ้าเอฟเจ้าเอฟแล้วให้บาเบลบาเบลให้เจ้าเอฟแต่ติดเซตหนึ่งครับ เหม็นบุหรี่จัดครับ โคตรเหม็นอะ มาที่กวางเล็ดมาให้ บาเยอะแต่ไม่ทันครับ มาที่ เจ้าเอฟ ใครไม่รู้ครับปล่อยบอลทิ้งไปเพราะเป็นเบิร์ดอันว่างที่เขี่ยวไปครับ มาที่ แล้วก็ใครไม่รู้ครับให้โซดัก โซดักโอ้ยโอ้ย อังเดโอนาเอ็กเนี่ยมีความไม่ธรรมดาครับเพราะว่า บอลเข้าปัดกระชอกบอลออกปัดเข้านะครับ สุนัขครับสุนัขให้บาเบลบาเบลโดนเซนหนึ่งจิ้มไว้เซนหนึ่ง speed ครับจังหวะนี้ speed speed แล้วมาที่มุมโอ้โหจาน โดน สอนนันตะจิ้มไว้ครับ มาที่ซันนี่สวีวีวีครับ ได้รับบทเป็นผู้รักษาประตูแทนผู้รักษาประตูหนึ่งครับ มาที่โซนัก เลยหัวบาเบลไปครับ อ๋อมาที่โซนัก มาที่เอาบางสังเยอะจับบอลหลุดครับมาที่โซนักโซนักให้เจ้าเอฟเจ้าเอฟทำยังไงจังหวะนี้ติดกวางเล็ดมากวางเล็ดมาให้บางสังเยอะบางสังเยอะโอ้โหรอบนี้ทำดีแต่ก็พลาดเหมือนเดิมครับ โอ้ยมาแล้วครับดีดกันจังครับทีมสีฟ้า ไม่รู้ไปทำอะไรมา แรงไม่มีหมดครับเจ้าเอฟ เล่นอยู่ครึ่งครึ่งพักสองครึ่งครึ่งครึ่งสองครึ่งแล้วครับ เอามาที่สวนตะ มาที่เซียนหนึ่งเซียนหนึ่งลกหลับแบบดิจิตอลดิจิตอลมาที่ยีบอนยีบอนโดนเอ้าจาน ซันนี่สวีวีวีนิ้วเกือบหักนะครับเพราะว่า เซฟลูกของยีบอน มาที่ยีบอนกำลังจะเปิดไป ได้ที่ซันนี่สวีวีวีครับ ซันนี่สวีวีวีคว้างขึ้นไปป้องติดจอซันโตส แล้วเซียนหนึ่ง มาที่ กวางเล็ดมากวางเล็ดมาให้เซียนหนึ่งเซียนหนึ่งชิงกับกวางเล็ดมาครับมาที่ใครไม่รู้ครับตัวนี้แบบเหมือนกับเนมา เซียนหนึ่งครับ ให้กวางเล็ดมากวางเล็ดมาโอ้โหใช้ก้อยครับแต่เราต้องไปกินลาบก้อยกันดีกว่าเพราะว่าเขาใช้ก้อยเนี่ยออกไปครับ
เออเลยคุณภาค คุณภาคน่าจะหิวนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอามาต่อครับดีบอล เสียบอลออกข้างไป
กลางก้อนนั่นตรงกลางกัน น้องตามเลยน้อง
มาที่สุนัขสุนัข จับบอลลั่นไปครับ
ลงมาลงนี่น้อง
ดาวิดเอ็กเปิดมา ให้ใครไม่รู้ติดสุนัขสุนัขปั๊มบอลกับกวางเล็ดมากวางเล็ดมาจิ้มออกไปครับโอ้โหจังหวะนี้เราต้อง ดูสภาพอากาศของโค้ชทางฝั่งมีดีนะครับ มาที่สรตะ มาที่ใครไม่รู้ กวางเล็ดมาดักไม่ได้ อุ้ย มีนกอยู่ตรงนั้นตายหรือเปล่าครับเรียกกู้ภัยสัตว์หน่อยครับ
นกตายสองตัวครับ
อ๋อแบงค์ลงมาเปลี่ยนตัวกับ โสนักนะครับ อ๋อเฮ้ย
โอ้ย
ใครเอาหมาเข้ามาวะ เงียบเลยครับทีนี้เห็นไหมตึงเกิน
อย่างตึงอาจารย์
มาที่จอสโต๊ด เอ้ยเหล่านี้ ฮัลโหลใจเย็นๆพี่ชาย เอามาที่แบงค์ เปิดเจ้าเอฟเอ้ยเจ้าออฟเอ้ย เจ้าแบงค์ ไอ้เจ้าเอฟเจ้าเอฟโอ้โห อังเดโอนาเอ็กเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ลูกออกเขาปัดเข้าลูกเข้าเขาปัดออกเหมือนกันนะครับ
ฟังเนี่ย เอ๋เอ๋
ไม่อยากจะเชื่อสายตากับภาพที่เห็นนะครับ โอ้ยบ่าวสังเกตจะยิงโอ้โหลูกนี้ใจหายใจคว่ำเลยครับ เป็นหนึ่ง
เดี๋ยวมีดียิ่งเลยอ่ะนั่น
มาที่เส้นหนึ่ง โจนาธาน เส้นหนึ่งซัดเต็มข้อลูกนี้ยิงนกตายไปสองตัวเหมือนกันครับ มาที่ เอฟรับบอลไม่ได้เป็นเปิดของอังเดโอนาเอ็กครับ จอร์ซันโตสมาแล้วที่กวางเล็ดมากวางเล็ดมาให้ใคร ให้โจนาธานโจนาธาน ให้บาเบล แล้วให้เจ้าแบงค์แบงค์ ลากไปติด กวางเล็ดมาครับกวางเล็ดมายังไงจังหวะนี้โอ้ยให้ ลุงคุณครับ คุณ แปรให้ เจ้าเอฟครับเจ้าเอฟลากขึ้นไปแล้วไม่มีใครวิ่งทันเพราะจอร์ซันโตสก็ช้าเหมือนกันครับ อุ้ยจอร์ซันโตสเข้ามาป้อมบอลลูกนี้เนี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตาครับเพราะว่าเขาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
โอ้ย ใจเย็นๆพี่ดอน
อ้าวยังไง มาที่บาวสังเยอะครับ ให้จอร์ซันโตสจอร์ซันโตส ให้บาวสังเยอะบาวสังเยอะให้ลุงคุณลุงคุณให้จอร์ซันโตสจอร์ซันโตสให้ลุงคุณจังหวะนี้ทำชิ่งกันอยู่นานไม่ยอมส่งขึ้นหน้าไปสักที มาแล้วที่จอร์ซันโตส โอ้โหบ่าวสังเยอะครับโอ้โหเหมือนกับไปเป็นประตูซะดีกว่าครับ เงียนน่านับไม่ถ้วนแล้วครับ มาที่บาเบล ไอ้แบงค์ เออวันนี้ตะข่ายทะลุไหมครับ
เกือบครับ
มาที่ แล้วยีบอนโอ้ยบอลเลี้ยงหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้ยีบอน
โอ้ย ยิง ไม่ยิงวะ
โอ้
ไม่ยิงเลยบอล
ทำบอลลั่นวะ มาที่สอนนันตะหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลมาที่จอร์สันโดสมาแล้วมาที่ลุงคุณลุงคุณจะทำแบบเขาบ้างแต่ลืมไปว่าตัวเองอายุเท่าไหร่แล้ว มาที่สอนนันตะ ติดยีบอน สอนตะให้เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์ให้บาเบลบาเบลซัดเต็มข้อลูกนี้ บอลมันปิ้นไปครับ
บอลไม่ยิงวะ
เออบอลไม่ยิงวะเมื่อกี้โอกาสได้ยิงอ่ะ
ยีบอลเดินลงมาในออกมาในสนามแล้วบอกว่าไม่ต้องพูดครับ มาที่บ่าวช่องเยอะให้พี่ตี้ตี เอาที่ติดเจ้าเอฟเจ้าเอฟลากขึ้นไปลากไปแล้ว มาที่บาเบล มาที่แบงค์เลเตอร์เอ้ย ผิดผิดเจ้าแบงค์ ใครตะโกนวะ
ซันนี่ครับซันนี่ซันนี่ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ซันนี่ เอามาที่สอนนตะเปิดโอ้โห จอสันโตสโอ้โหสอนนตะโอ้โห น่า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 จะต้อง
พี่บ่าวนวลมันเร็วไปพี่บ่าว
น่าจะต้องซ่อมตาข่ายครั้งหนึ่งครับเพราะว่า ตาข่ายเนี่ยมันเหมือนจะขาดแต่เรายิงไปจนขาดแล้วครับ แล้วสโต๊ด งกักแต่เดี๋ยวบอลหลุดแล้วเพื่อนด่าเรา มาที่เบิร์ดวันนั้นว่า ไอ้จอสันโต๊ด จอสันโต๊ดคึงคึงอยู่นานแล้วส่งบอลดีๆไม่เป็นครับลำบากเบิร์ดวันว่างๆอีกแล้วลูก ไปแล้วโอ้โหลูกคุณยิง ดังแป๊กนะครับ เอาผู้รักษาประตูมือหนึ่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ โอ้ติด ฮะ จาน จุดโทษปิดปิดปิด อ๋อมาที่ดาวิดเอ็กครับ ดาวิดเอ็กให้จอซันโตส จอซันโตสให้เซียนหนึ่ง มาที่เบิร์ดวันนั้นว่าง เบิร์ดวันนั้นว่าง เซียนหนึ่งมาที่จอซันโตส เซียนหนึ่ง จอซันโตสซัดยังโอ้โหบอลลั่นไปครับ
ลั่นครับลั่นลั่นลั่น
ปืนปืนลั่นครับเมื่อกี้โอ้โหเจ้าเอฟเร็วจัดครับ
ไม่ออกไม่ออก
เมื่อกี้เหมือนกับอังเรโอนาเอ็กกำลังคุยกับเสาอยู่นะครับ
เอฟเก้าพันจัง
มาที่สุนัขลุงมาแล้ว โอ้ยจาน ใบแดงเลยครับ เบิร์ดว่างโดนเจาะขาไปครับ ตอนนี้จากสนามบอลกลายเป็นสนามมวยแล้วครับ ตอนที่เซนหนึ่งเซนหนึ่งยังไงจังหวะนี้
ครับ
หา เส้นหนึ่ง ยังไงเส้นหนึ่งให้
กูตียิงโอ้ย
ผู้รักษาประตูเซฟเหมือนกับผู้รักษาประตูฟุตฟุตฟุตซอลเลยครับ
มันอยู่หลังกูหมด
ไม่รู้เหมือนกันครับถุงมือ
ใช่
สนามมีแต่เขาไม่ใช้ครับเขาเลือกใช้มือเปล่า
จะบอกว่าเหมือนพี่ใช่ไหม
โอ้ยสุนัขครับ ยิงเลยผ่านไป เหมือนกับเมื่อกี้ดาว เอโอนักเอ็กกำลังต่อคาถาที่เสาอยู่ครับ มาที่ เส้นหนึ่งหายกูขุนโอ้โห นวลจาง มาที่เจ้าแบงค์ให้สุนัข มาให้ใครไม่รู้แล้วหลบแบบดิจิตอลมาที่โจนาธาน เรียบร้อยครับเกมนี้ไม่ต้องพูดมากนะครับมีดีแพ้ไป
เฮ้ยยังไม่จบ
ยังไม่เพไม่จบที่เดี๋ยวด่า
อะไร
เดี๋ยวด่าไม่เชื่อมั่งเออ
สี่หนึ่งเลย
ลงกวางลงไปยิงเทน้อยเลยเดี๋ยว
เออนี่เดี๋ยวห้านาทีสุดท้าย
กองเชียร์สนุกเดียวเฮ้ยเวลาไม่ไม่ตี
เอามาที่จอร์ซันโต๊ดให้กูตี้ เดให้เบิร์ดวันว่างๆแล้ว ให้ เส้นหนึ่งเบิร์ดวันว่างๆแล้วหลบแบบ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ประตูเหนียว โจนาธาน โอ้ซันนี่สวีวีวีเสียงดังเหมือนลำโพงที่
ลำโพงวัด
ใช่ครับ น่าจะเอาไปแล้ว
เอ้ย
ออกมาที่สุนัขนะครับเอ้ยสุนกเอ้ย
โซนะโฟซิล
สุนะ เออโซ โซนะโซนะถูกแล้ว ว้าย
คนภาคไอไม่หยุดเลยครับ
แอม มาที่เบิร์ดวันว่างให้ กูตี้ตีให้จอสันโต๊ดจอสันโต๊ดเบิร์ดวันว่าง ติด เจ้าแบงค์ จอสันโต๊ดเป็นคนเปิดครับ มาที่เสียนหนึ่ง เสียนหนึ่ง ไอ้จอสันโต๊ด มาที่เสียนหนึ่งครับโอ้โหเสียนหนึ่ง
คูตี้
ช่องนี้เมื่อกี้ไม่ยิงแม่ ยิงนะครับ ในสมองคิดอะไรอยู่ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้าว มาแล้วกวางเล็ดมาลงไปเทน เทนเทนน่าจะเบิร์ดวันว่างๆเดินออกมาแบบวันว่างๆจริงๆครับ หมอกก่อนครับ ซันนี่สวีวีวีครับ มาที่กวางเล็ดมากวางเล็ดมาฉีดยาลูกนี้ โอ้ทีมนี้ยิงอย่างเดียวครับเลี้ยงไม่เลี้ยงส่งไม่ส่งยิงก็ยิงนะครับ
พี่ร้อนพี่ร้อน เอาไปเอาไป
ซันนี่สวีวีวีครับจ็อกกิ้งลงไปครับ โอ้ยวิ่งอย่างเร็วครับเมื่อกี้ยังจ็อกกิ้งอยู่เลย จนต่อสกัดไม่ได้ มาที่เจ้าเอฟเปลี่ยนกับเจ้าแบงค์ เอฟลงไปแล้ว เจ้าซันโตสให้กูตี้กูตี้วิ่ง speed แบบดิจิตอลโอ้โหบอลเกือบลอดขาตัวเองครับ มาที่โซนะ โซนะให้ ซันนี่สวีวีวีแต่ออกไปแล้ว เหลือเวลาอีกสามนาทีครับ มาที่ ซันนี่สวีวีวีโอ้ซันนี่สวีวีวีสมชื่อจริงๆเลยครับ
ใครดูคลิปนี้เรียบร้อย จะมีชื่อกูโดนด่าไหม
มาแล้วที่เจ้าซันโตสให้เส้นหนึ่ง โอ้โหแปดไปครับเมื่อกี้
บอลยิงบอล
ยีบอลโอ้โห จานเสียบนะจานเอ้ย โอ้โหซันนี่สวีวีวีเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่ ดีที่สุดใน สนามของหนูนะครับ
ของหนูนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับของหนูนะครับ เอามาที่เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งให้ กวางเล็ดมากวางเล็ดมาฉีดยาโอ้โห มีแต่ฉีดยาครับมีแต่ฉีดยา โอสอนารุตะแทนโจนาธาน มาที่ผู้สาประตู
เอิบก่อนเอิบสั้นเอิบไปก่อน เอิบ
ผู้สาประตู โยนมาที่เจ้าเอฟเจ้าเอฟให้ใครไม่รู้ แล้วมาที่โซนะ โซนะของบอลอยู่ตั้งนานแล้วให้เจ้าเอฟ ให้ใครไม่รู้แล้วเขาก็พลาดไปอีกเช่นเคยครับ อาเทเบาสังเยอะเอาแล้ว เลี้ยงไม่ผ่านครับกวางเล็ดว่ะ <coughs> อ้าวแค่ไอครับเขาหอมทำไมอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันครับ มาที่เจ้าเอฟแล้วจังหวะนี้เจ้าเอฟหลบแบบดิจิตอลแต่โดนจอสโตสกัดเอาไว้ได้ หนึ่งนาทีแล้วครับแกเกมไม่ได้แล้วสามลูกบ้าหรือเปล่าหนึ่งนาทีฮัลโหล ในหัวทุกคนคิดอะไรอยู่อยากรู้จริงๆเลย โอ้มาที่ยีบอลโอ้โหจับบอลห่างตัวไปครับ โอ้โห แต่ละเรื่องแต่ละคน โอ้โหตัวซันโตครับไม่ไม่ไม่ออกทีครับไม่ออก
ออกออกออก
ที่ตามที่ปีแล้ว
เอาซันนี่สวีวีวีมาแทรกไว้ครับเอา
บอลยิงมั่งบอล
ยีบอล
ยิงมั่ง
โอ้โหลิงดบโอ้โห ดังแป๊กเลยครับเมื่อกี้ เสียงอะไรไม่รู้ได้ยินไม่ชัดนะครับ เอามาที่ เจ้าเอฟเจ้าเอฟลากมาโอ้โห ร้านเขาพังแล้วมั้งโอ้โหฟังเกือบหล่นนะครับเมื่อกี้ เจ้าเอฟแบบกระแทกทีเหมือนตาข่ายจะหลุดไปที่ร้านเขา
ยิงมั่งพี่ยิงมั่งยิงมั่ง
โอ้ยมาที่บ่าวสังเยอะโอ้โหฉีดยาไป
หมดเวลา
ก็จับ อืม แมตช์นี้ให้ทีมสีฟ้าชนะมีดีไปครับเจอกันใหม่แมตช์หน้า
สกอร์เท่าไหร่ครับ
สี่หนึ่งครับ